ครับสวัสดีครับ พี่น้อง วันนี้ก็หลังจากที่โรงงานหยุดครับก็ไม่ได้ไปไหน ลองมา หาปลากินดูครับก็ ใช้วิธีการลากเอาครับ ก็สระก็น่าจะกว้างอยู่ประมาณที่8 เมตรครับ
ติดอยู่เลยนะ
สระกว้าง8 เมตรยาวน่าจะ16ได้ถ้าไม่16ก็น่าจะประมาณ20ไป นะครับก็ดู สองพี่น้องนี้นะครับ
เจอต่อเดี๋ยว
ยังไม่ได้ให้ออกจากงานนะครับเพราะว่าโรงงานถึงโรงงานจะปิดแต่เราก็ รอให้โรงงานเปิดเดี๋ยวค่อยกลับไปทำงานต่อนะครับ
โอ้ยเขาไล่ออกแล้ว
วันนี้รอดูนะครับรอดูว่า ฝีมือการหาปลา โดยเฉพาะเสื้อส้มนี่ครับโอ้โหหาปลานี่เป็นอาชีพเลยครับ อยู่ที่กรุงเทพนี่โหตามคลองลุยหมดเลยครับตามท้องร่องแถว
เที่ยวไหน
ไอ้อะไรครับที่คลองแสนแสบครับก็ไปหามาแล้วครับ
ลำลูกกาบ่ หาอะไรครับ
ไปจับมาหมดเลยปลาแถวนั้น
หาเด็กเหรอ
ครับ
สังเกตจับตาดูเด้อปลามันจะกระโดดเด้อ
ก็ คอยดูนะครับปลามันจะกระโดดจริงไหม
กระโดดไปไหนครับ
ก็มีหน้าที่
ลึก ลึกเลย
นะครับถือครูถังเดินตามครับ นั่น
เห็นไหมล่ะ
นั่น
โอ้โหจริงๆด้วยครับ
ผมแค่พูดเล่นอยู่ไหน
ก็ถือว่าเป็นสระธรรมชาตินะครับมีปลา
ผมมันว่า ปีที่แล้วนะ อันนี้เขาหวานไปก่อน
เยอะนะครับน้ำอาจจะไม่ใสครับไม่ใสไม่ ใสสะอาดน้ำก็จะขุ่นๆนะครับ ความลึก
โอ้ตาย
ก็น่าจะลึกไม่มากนะระดั
ไม่มากเลยผมดูของผมก็รู้
บที่ คอกบหรือว่า สามารถ ว่ายได้นะครับ
ลอยเลยครับลอยเอา ลอยเลย หัวหน้าเบี่ยงมาเลยเบี่ยงมาผม
ใก ล้จะถึงฝั่งแล้วครับ
เบี่ยงมาหาผม
ก็ดูแล้วน่าจะมีปลาหลุดออกไปบ้างแล้วครับ
หัวหน้าเบี่ยงมาหาผมเลย
เดี๋ยวให้มาถึงฝั่งก่อนครับมาถึงฝั่งคอยดูผลงานนะครับ
ตรงเลยตรงเลยได้อยู่
ไม่มันมีไม้
คนที่อยู่ทางซ้ายนะครับ
หัวหน้าเบี่ยงมานี่
เอาออกแล้ว
ยัง
พี่แกอยู่ทางซ้ายพี่ก็จะต้อง
ผมยังไม่เอาออกยังอยู่นะ
จอยเอาออกแล้วไม่ใช่ป่ะ
ยัง
หลบเข้ามุมครับ
เชื่อผมวาดกันไหม หัวหน้าดึงโค้งมาหาผม
ต้องเข้ามุมครับต้องเข้ามุมเพื่อที่จะ
โค้งมานี่เลย
ไม่ให้ปลามันหลุดออกไปนะครับ
โค้งมานี่ครับโค้งมา ลอย
อันนี้เป็นตะข่ายครับตะข่ายใหม่ด้วยนะครับตะข่ายนี้ซื้อมาใหม่ๆครับเพื่องานนี้โดยเฉพาะครับ อ่ะก็ไปไม่ถึงฝั่งนู้นครับจะขึ้นตรงนี้เพราะว่ามีไม้ติดอยู่นะครับ
เห็นไหมมีไม้แล้วเห็นไหมครับผมว่าแล้ว
มีตอครับมีตออยู่
เอาลากขึ้นครับลากขึ้น
อ่ะ รอลุ้นนะครับ เมื่อกี้เห็นปลามันหลุดไปเยอะเลยครับ
ว่าหลุด
ผ้าหลุดครับผ้าหลุด ไม่เป็นไรครับผ้าหลุดก็ไม่เป็นไร
ถ่ายเอากันด้วยเว้ย
ว่าหลุดจะถ่ายกันเนอะว่าหลุดอีก
คอยดูผลงานครับ
โอ้ตายตายตาย
อยากเห็นผลงานครับโอ้โหแต่ที่เห็นคือปลาซิวครับปลาซิวติดมาแล้วครับ
ตาย
มาไม่เห็นมีปลาดิ้นเลย ไหนล่ะปลา
ใจเย็นวะ
โอ้น้ำร้อนปลาเป็น
น้ำเย็นปลาตาย
ตรงนี้มันร้อนมันไม่มีปลาเลย
นี่ไงปลาซิวเต็ม
บอไหนอยากเห็นปลาตัวใหญ่นะ
ไปแล้ว ซิวก่อน
เอา ไหนไหนเกือบสุดแล้วเกือบสุดแล้ว ไหนตัวใหญ่
โอ้โหปลาซิวเพียบ
โอ้โห
เพียบ
ใหญ่มากครับ ไหนอะปลา
จับปลาซิวเนาะ
อ่ะ ก็รอบแรกนะครับ ไม่ประสบความสำเร็จได้แต่ปลาตัวเล็กๆปลาซิว ครับ
อะไรกันมา
รอคลิปต่อไปครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนครับ
ปลาเนื้ออ่อน